เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับมาแล้วนะครับผมกาชาโกคูไซย่า3กับ ฮิลูดิการนะครับผมตอนแรกนะครับผมเห็นหลังตู้นี้ผมก็รู้สึก เสียวสันหลังวาบนิดนึงเลยนะครับผมก็จริงๆมันตู้มันดีนะเว้ย หลังตู้ดีนะครับมีปิกโกโลมีโกคู ดูดิมีโกฮังด้วยคือแบบเฮ้ย หลังตู้เอาเรื่องนะผมบอกงี้เลยหลังตู้ เอาเรื่องนะครับไม่ได้แบบว่าขี้เหร่อะไรขนาดนั้นแต่ก็จะถามว่าขี้เหร่ไหมก็ <laughs> มีแหละนะฮะแต่ก็มันยังไม่น่าเกลียดมาก นะครับผมมาเดี๋ยววันนี้ เราคงจะมาเปิดกาชากันเดี๋ยวมีคลิปแยกแน่นอนนะครับว่า เราควรจะเปิดหรือข้ามดีนะครับแล้วก็ในนั้นก็น่าจะบอกได้ว่าจะเปิดตู้ไหนคุ้มสุดนะครับผมเนาะก็เดี๋ยววันนี้ขอเปิดกาชาก่อนตอนแรกที่ผมเคยบอกไว้ว่าเฮ้ย แม่งมาอย่างนี้เปิด100 เดียวพอตอนแรกคิดอย่างนั้นเลยนะแต่พอไปอ่านความสามารถของโกคูถุยนะฮะฮิลูดิการนี่ครับ ความสามารถฮิลูดิการแม่งยังเอาเลยว่ะเพื่อนๆ เนาะผมตอนแรกผมไม่ได้เปิดแค่200นะตอนแรกผม limit ไว้ผมก็คือจะเปิดตู้โกคู100แล้วก็ฮิลูดิการอีก100แต่แม่ง <laughs> เรื่องมีโปร คือแบบเพื่อนๆดูดิคือถ้าเกิดเราเปิด100 100แล้วอีก50แล้วก็ได้โปรฟรี1เราจะเหลือไว้ทำไมวะ คิดอย่างผมวะ <laughs> ผมก็เลยรู้สึกว่ามึงเปิดไปเถอะ นั่นก่อนวันนี้ก็น่าจะโดนมาสัก รวมๆเลยอ่ะ150คือจบ ไม่มาคือไปเอางี้ดีกว่า150จบไม่มาคือแยกย้ายไม่ต่อแล้วนะครับเท่านี้พอเพราะว่าเดี๋ยวเซิร์ฟเจแปนอ่ะมันกำลังจะเข้าช่วงเฉลิมฉลองครบรอบ9ปีโอ้โหเราต้องเตรียมเพชรเลยผมต้องเตรียมเพชรเลยขี้เกียจไปเติมเพิ่มเนาะผมกะจะให้ถึง 2,000 เม็ดไงแล้วก็มานั่งเปิดกาชากับคนดูเหมือนเดิมไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าปีนี้เดี๋ยวดูสงสัยได้เติมอัดแน่นอนเลยวะ <laughs> โอเคมา เริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดเลยแพร่มานานนะก็คือ2 นาทีนะครับเป้าหมายเราคือโกคูนะครับ ต้องได้หรือเปล่าไม่รู้เว้ย <laughs> ไม่ได้ก็ลาก่อนมาเริ่มกันเลยนะครับเปิดแค่150 เม็ดเท่านั้นไม่ได้คือลาก่อยนะครับเอาโกคูก่อนเลยแหละเพราะว่ามันต้องได้ไปโกคู โอ้โห กูเห็นอนาถแล้ว อนาถมาก <laughs> ต้องบอกแบบนี้ เรียบร้อยแตก อันตีแรกก็หนาวแล้วครับ พออากาศหนาวแล้วครับคนเปิดเนี่ยนะครับหนาวเลย โอ้โห ดูวี่แววครับนิ่งขนาดนี้ นิ่งขนาดนี้ โอ้โหนิ่งเกิน โอ้โหทั้ง <laughs> ได้ครั้งกากากมาหนึ่งตัวให้ตายเดือด โอเคครับเรามาต่อเลยนะต้องบอกว่าเมื่อกี้ก็โอ้โหอนาถมาก <laughs> อะไรครับนี่เมื่อกี้อะไรครับนี่โอ้โหเราลองเปิดแบบสลับกันไหมสลับกันไปเลยเพราะยังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะ150ตอนไหนนะครับรอบนี้ขอมาตู้ฮิรุดิการมั่งเปิดแบบว่าสลับซิกแซกแม่งไปเลยละกันขอว่าฮิรุดิการอ่ะตัวนี้นี่คือแบบ อยากได้นะมันเก่งนะมันดูดีนะ ไป เฮ้ย17กับพิกโกโล ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยไม่น่าใช่ว่ะ <laughs> ไม่น่าใช่ว่ะไม่มีอะไรเลย เฮ้ยใช่ว่ะ เฮ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นอยู่17กับพิกโกโลมาเลยเถอะ โอ้โหไม่ใช่ เฮ้ยเออารัวๆเลย โกฮังเมื่อกี้ผมยังไม่ได้นะโกฮังร่างเด็กน้อยเมื่อกี้ โอ้โห เตือนใจว่ะ โกคูมาโกคู เฮ้ย ท่านวิวไม่มาโอ้คือเมื่อกี้ท่านวิวมานี่คือจบเลยนะครับ โอ้โห บอกเลยนะเมื่อกี้ถ้าท่านวิวมานี่คือจบเลยนะครับ โอ้โหเสียดายจริงๆ ผมว่าผมน่าจะเกลือต้อนรับปีใหม่ไว้แล้วไปดวงดีหมดแล้วไง ไปดวงดีกับเกมอื่นหมดแล้วไง โดนดูดดวงครับ ดูดิ โอ้โห เรียบร้อยโดนดูดดวง เฮ้ยไอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> น่าจะไม่ได้อะไรเลยว่ะดูแล้ว ผมดูแล้ว ดูทรงแล้วมันแปลกๆว่ะ โอ้เบต้าลุงไม่รู้จะลุงยังไงแล้ว โอ้โหเกลือของแท้ เกลือของแท้ ไปครับโกคู โอ้โห โอ้โห เกลือของแท้ เฮ้ย ลองคาเมคาเมฮา โอ้โหบอลลูนครับโอ้โห ลองคาเมคาเมฮาตัวอะไร มาโอ้แต่ตัวหลังตู้มันก็เยอะเหลือเกินนะ เฮ้ย มาแล้ว โกคู โอ้โห บนลุงบันตั้งนานมันให้มาครับ โอ้โห มาแล้วครับโกคูหรือฮิรุดิการครับโอ้โหจะได้ไหมเนี่ย โกคูไปทั้งอันให้หมดเลยแล้วกันมาแล้วครับโกคูหนึ่งตัว โอ้โหเหลือฮิรุดิการตัวหนึ่ง ฮิรุดิการ โอ้โหยา ก็น้อยโกคูก็มาเว้ย คิดอย่างนี้แล้วกันโกคูอย่างน้อยโกคูก็มา โอ้แต่เหลือฮิรุดิการนี่แหละครับเพื่อน จะได้ไหมมาดูนะครับ โอ้โกคูหมัดมังกร โกคูหมัดมังกรก็มา เออโคตรโคตรกูแม่ง นี่คือผมไม่ได้โกคูนี่คือเน่าเลยนะ โอเคครับจุดสำคัญแล้วตอนนี้ ฮิรุดิการจะได้ไหม มารอมาลุ้นครับ อีกแค่2 มันติเท่านั้น เฮ้ยโอ้ท่านวิวหาย เฮ้ย ไอ้ลุ้น ต้องมาแล้วบอกเลย กระจกแตกด้วย แตกซ้อนแตกไหมโอ้โหต้องได้ปะ เฮ้ยอย่า LR ปะเนี่ย อย่าบอกนะ LR ไม่นะ ฮิรุดิการ ฮิรุดิการ อย่านะฮิรุดิการมา เฮ้ย ฮิรุดิการ มาเร็วปิดตู้ เสียว ฮิรุดิการ เรียบร้อยครับผมปิดตู้ไปเลยครับ โอ้โห ของแท้ ไปครับผมโอ้ย150 เมตรจบครับปิดตู้ครับ แต่กูก็ไม่ได้เลยนะ <laughs> ได้แค่ตัวใหม่ ดีเหมือนกันเว้ย ไปครับจบครับอย่างนี้ โอ้โห เฮ้ยมัน หลอกให้เราด่ากันเว้ยแล้วมันก็ตบหน้าเราด้วยฮิรุดิกายโกคู โอ้โห ของแท้ โอ้โห เกือบแตกสลายแล้วนะเมื่อกี้ โอ้แต่เมื่อกี้ผม คิดในใจเลยว่ามันต้องได้อ่ะเพราะว่ามันทั้ง โอวาริดะกับกระจกแตกอ่ะ โอ้โหแต่คุณก็ไม่ได้อะไรกัน <laughs> คุณได้150 เมตรได้ตัว โอเคโอเคโอเคไม่นี่เลยกัน150 เมตรได้ครับได้อ่ะได้จริงแต่ไม่แถมเลยนะคือเหมือนกับเป็นเราบูชายันเว้ยเพื่อน คือเหมือนผมบูชายันหมดเลยอ่ะข้างตู้กูไม่ได้ใครเลยเว้ยกูได้ตัวหน้าตู้ตัวเดียวก็โอเคโอเคแต่เหมือนบูชายันกูไม่ได้อะไรกับมือมาเลยอ่ะ โอ้โห นะครับผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโกคูและก็ฮิรูดิการนะครับผมก็เดี๋ยว รู้สึกโกคูเนี่ยจะมีปุ๋ย เดี๋ยวไปฟาร์มปุ๋ยให้โกคูเลยนะครับผมก็โอ้ กูรอตายแล้วนะฮะนี่หรือว่าเรา ต้องขับเคลื่อนด้วยการบ่นการด่าลุงบันวะ ลุงบันมันคงเห็นผมว่ามึงบ่นมากใช่ไหมว่าฮิรูดิการกับโกคูอ่ะไม่เก่ง ส่งมันไปให้ชายคนนี้แล้วมึงจงไปทำ รีวิวตัวละครซะอะไรประมาณนั้นนะผมกำลังคิดว่าผมจะรีวิวไอ้สองหน่อนี่ดีป่าววะ แต่โดยเฉพาะฮิโรดิการเนี่ยผมค่อนข้างสนใจเป็นพิเศษนะโอ้แม่งเก่งเหลือเกินอาจจะมีรีวิวฮิโรดิการนะดูก่อน โกคูเหรอ แต่ก็นี้ก็น่าจะรีวิว2ตัวเดี๋ยวดูก่อนนะถ้าเกิดมีเวลาทำทันนะช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้เดี๋ยวผมก็ต้องกลับบ้านนะต่างจังหวัดแต่อาจจะหลังวันที่31แล้ววันที่1เนี่ยอาจจะมีคลิป รีวิวฮิโรดิการนะเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกค่อนข้างสนใจความสามารถค่อนข้างว้าวนะครับนี่เป็นถึง candidate ร่างทรง UI ในอนาคตนะครับก็แน่นอนว่ายังเป็นกะโหลกเลยร่างโตเต็มวัยก็เป็น UI หัวขาวนะ <laughs> ถุยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเปิดกาชาน่าจะเป็นคลิป การเปิดกาชาของปีนี้เป็นคลิปสุดท้ายละเพราะว่ามันได้แล้วไงหรือว่าจะมี LR มาหลังจากนี้วะ แม่งทั้งหัว LR ยังจะมีมาดักกูอีกหรอนะ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่กำลังเปิดอยู่ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม